<coughs> ครับทีมงานเฮาก็เดี๋ยวนี้ก็ กำลังที่เขาไปเวทีนะครับ กำลังที่เขาไปเวทีเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ นั่นละกำลังที่เขาไปเวทีเพราะว่า ออกมาพักอยู่วัดนะครับพักอาบน้ำอาบหยังอยู่วัดครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลังที่เขาไป นะครับ รถอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ได้เข้าไปแล้วนะครับ เพิ่นได้เข้าไปแล้วเมื่อกี้นี่นะครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งตอนอยู่เวทีเนาะครับเนาะ นะครับตอนเวทีผมก็ยังบ่ทันเห็นอยู่นะครับเวทีเนาะครับเนาะผมยังบ่ทันเห็นอยู่ เนาะครับเนาะ ทีมงานเฮาก็กำลัง มาฮอดนะครับพอมาฮอดเวทีเนาะครับเนาะครับ ที่แรกก็ว่ามันเวทีเจ้าของบ่แม่นครับเวทีกลางเวทีอยู่นะครับภาคของเพิ่นนะครับเนาะ นะบ่แม่นเวทีสายัณมัน เนี่ยเบิ่งว่าที่แรกผมก็ว่าแม่นๆบ่แม่นครับ เนี่ยเวทีอยู่แถวๆนี่นะครับแถวๆนี่นะครับ นี่นะครับเนาะทีมงานเฮาก็กำลังกำลังลงรถนะครับ กำลังลงรถกันเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ครับทีมงานเนาะ กำลัง กำลังแต่งตัวนะครับ กำลังแต่งตัวนะครับเนาะ นี่รถก็ได้เข้ามารถทุกคันยังแต่รถหัวหน้านะครับยังรถบอส ก็ที่มาตอนค่ำพุ่นละครับ มาตอนสี่ค่ำแหน่จังน้อยนะครับ นี่ครับทีมงานเฮาก็มาเก็บเบิดแล้วล่ะยังแต่ยังคันเดียวนะครับยังรถบอสเนาะครับเนาะ ครับอาจารย์นักดนตรี เพิ่นก็กำลังขนของนะครับเนาะ
จ้า อาเชิญเจริญความสุขจากกำลังต่อไปแบงค์แต่งใบโพนะโยมเนี่ยเนาะ ต่อไป
ว่าแม่นเวทีเจ้าของบ่แม่นติเนาะ
พ่อโยมแม่มา
ว่าแม่นเวทีเจ้าของบ่แม่นวะ ที่แรกว่าแม่นเวทีเจ้าของ พุทธายางมาจนสิฮอดว่าว่าสิมาถ่ายคลิปว่า วังเว้นน่ะ
โยมจ๋านี่นี่นี่ต่อแบงค์
นี่ครับเวทีเนาะครับเนาะเวที
รับเลย หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวรับเลยเป็นทั้งสองร้อยไม่เน่า แบงค์ร้อยเก่า
ศิลปินเฮาก็ได้นั่งรอนะครับนั่งรอจะเช็คซาวด์หนิงทินกรนะครับ กับ
เช็คระบบไปเพิ่น
เช็คระบบเตยรังสิมันครับ
ครับ
ครับ
ก็เช็คไม่ครับ
รอรอ รอเช็คใหม่เนาะครับเนาะ
ก็คือถอดออกอย่างเดียวครับ
<laughs>
ไม่หลายอยู่แล้ว
ไม่หลายอยู่บ่
มีเป็นกล่องกล่องที่ทางอาจารย์สัน
บ่
เปิดออกมีสามตัว
เออถือกองมาอย่างดีเนาะ ที่แรกว่ามันเวที
นะความช้าโอเอ
สายันโมแมน
ใจเป็นบ่อเกิดในความ แน่นอนนะเออถ้ามัวช้าโอโอเอเอ
เกียบย่างมาฮอดพี่ตัวโรงเรียน ว่าแม่นภูมิของเจ้าของว่าสิมาถ่ายคลิปถ่ายหยังนะ
อาจก็อาจจะพลาดโอกาสนะเพราะว่า เวลาวารีไม่เคยคอยใครแป๊บก็สายแป๊บก็กลางวันแป๊บก็เย็นอีกแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งก็จะมืด
เมียพี่มีชู้ เมียพี่มี
ครับ
อีกแล้ว อ่าสาธุสาธุเออเดี๋ยวก็จะหมดเวลาแล้ว
ด้านอาจารย์นักดนตรีก็กำลัง นะครับ
ใกล้
กำลังเอาของขึ้นกำลังต่อ
จะได้เป็นของบุญอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าตอนนี้ตอนนี้รถกำลังหลั่งไหลเข้ามา
สายต่อหยังมันเนาะ นี่ครับ กำลังต่อสาย
ได้ยอมนะรถกำลังหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็
อาจารย์ตอด หัวหน้าทีม นะครับ
ก็ขอเชิญเจริญพรโยมมาก่อนทำก่อนนะ
หัวหน้าทีมเฮาเนาะครับเนาะ นี่นะครับ
เออโยมที่มาที่หลังเขาจะได้มาทำที่หลังเรา
ไปเบิ่งข้างหน้าเนาะครับเนาะเบิ่งข้างหน้าเบิ่ง
นะโยมนะเราก็กลายเป็นนักบุญรุ่นพี่ไปเนาะที่มาที่หลังก็เป็นนักบุญรุ่นน้องรุ่นหลังต่อจากเราเป็นนักบุญเหมือนกันอโยมจ๋าโยมที่ต่อแบงค์แข่งบุญให้หลวงพ่อสักแบงค์สักใบได้ไหมจ๊ะเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ ทีมงานเฮาก็ไปอาบน้ำอยู่ในวัดนะครับ
อยากจะ บาทหนึ่งถ้าหนึ่งร้อยบาทจะรับพยันไปเลยเนาะโยมเนาะ
ไปอาบน้ำอยู่ในวัด เบิดทุกคนมันเนาะ
เออถ้าหนึ่งร้อยบาท
วัด
ถ้าสองร้อยบาทเดี๋ยวได้
ทางเขามานะครับ
นะได้โปรโมชั่นพิเศษไปเลย
เนี่ยครับ
นะถ้าสองร้อยบาทรับไปเลยนี่นี่สายสร้อยห้อยคอแก้วขนเหล็กแก้วขนเหล็กสิ
ก็เพิ่นนี่เฮ็ด คอก ล้อมไว้อย่างดีนะครับ
นะโยมนะ
ล้อมไว้อย่างดีเนาะครับเนาะมีสงสัยจะ
อนุโมทนาสาธุ เอาโยมหลานสาวหลานชายพาคุณยายมาต่อแบงค์แข่งบุญให้หลวงพ่อสักแบงค์สักใบลูกเนี่ย
เป็น ซื้อตั๋วนะครับนั่งเก้าอี้นี่ครับ สงสัยจะเป็นซื้อตั๋วกับบ่จักนะครับคิดว่า
เอ อ นะมา มาต่อแบงค์แข่งบุญเอาพระไตรถวายตรงนี้จ้า
นะครับ ตัวนี้ก็คือ
ด้านซ้ายมือเลย
อาจารย์หนุ่มนะครับ
อันนี้จากคุณยายจ๋าต่อแบงค์แข่งบุญผ้าป่าลอยฟ้าคุณยายจ๋า
มือมิกประจำ ทีมงานนะครับประจำทีมงานแสงทองนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น
คุณยายอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณยายจ๋าเนี่ย
คอม นะครับ ยกให้เขาอันเนาะ
โอ้
อาจารย์หนุ่มมันเนาะ
แปดสิบสี่แปดสิบห้าแล้วว่างั้นนะ
นะครับฝ่ายเป็นฝ่ายคอมพิวเตอร์นะครับ
ยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะโอ้โหสาธุสาธุ
อาจารย์หนุ่มนะครับ
อนุโมทนาบุญเนาะบุญช่วยนะเนี่ยเนาะเออบุญหนุนบุญช่วยบุญค้ำบุญชูเขาบอกอย่างนั้นเอาแม่ไปทางนี้แม่ไปทางนี้จ้ะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะแม่นะถอดรองเท้าไว้ตรงนี้จ้ะ
นี่ครับ กำลัง ทด
เอาหนูมาต่อแบงค์แข่งบุญโบสถ์สร้างโบสถ์
กำลังต่อสายยังบ่ทันได้เอา
เอานั่นอธิษฐานแล้วใส่โบสถ์เลยจ้ะใส่โบสถ์ไปเลยนี้พุทธังโภคาลามาเงินชาลี
เพิ่นก็ด้านเครื่องเสียงเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ปล่อยออกนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ทดสอบนะครับทดสอบว่า
ธัมมังโภคาลามาเงินมีชาลีสังฆังโภคาลามาเงินมีชาลีเพียงจากสาธุสาธุเดี๋ยวไหว้พระตรงนี้อีกที่หนึ่ง
มันสิเป็นจั่งใดนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตู้ครับ
ทำบุญสร้างโบสถ์ที่อยากต่อแบงค์แข่งบุญอีกหนึ่งใบ
ตู้ เทอร์โบครับเทอร์โบเดียวเนาะครับเนาะ
อนุโมทนาสาธุเอาพระไตรมาถวายเลยโยมจ๋าถวายได้เลยเนาะถวายได้เลยพอถวายแล้วอย่าลืมเอาปัจจัยใส่ตู้ด้วยนะโยมนะศรัทธานาจึงโยมถือไปทางไปวางข้างพระไปวางข้างอุโบสถเนี่ยจะไม่ได้บุญนะสิ
นะครับ เทอร์โบนะครับ แพรวพราวนี่ก็กำลังแล่นเข้ามานะครับ กำลังแล่นเข้ามา
นะโยมนะไม่ได้บุญหรอกเพราะว่าเราไม่ใช้ก็เราเสียก็จะทำอะไรนะโยมเนาะ
เพราะว่าเขามา หลังหมู่นะครับ นะครับกำลังแล่นเข้ามาพุ่น
ขอจะเจริญพรจ้าสอดใบแบงค์แต่งใบโพปักไว้เลยลูก
นะครับ นะครับ
สอดใบแบงค์แต่งใบโพปักไว้ที่ตรงนี้เลยจ้า เออคนละแบงค์คนละใบนะโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติเนี่ยนะโพจำลองโพสมมุติโพพระคุณพ่อโพจำลองโพสมมุติโพพระคุณแม่ นะรักพ่อตะบนในพ่อสักแบงค์รักแม่ตะบน แจกสักใบ
เดี๋ยวจักหน่อยยังเบิ่ง
นะคนละแบงค์คนละใบเพื่อเป็นการบูชาพระคุณของท่านนะโยมนะ
ต่อไปเนาะครับเนาะ อ่าตายเป็นช็อตๆไปวันเนาะนะครับ
เออเป็นการบูชาพระคุณของท่านก็ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญแผ่นใบโพเสร็จหรือยังเสร็จแล้วปักไปที่โพเงินโพทองโยมจ๋านี่กระเป๋าแบงค์แผ่นบุญตรงนี้จ้ะ
ตายเป็นช็อตๆไป นะครับ นี่ครับต้องด้านหนึ่งก็เป็น ไฟ งานวัดเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นไฟงานวัดเพิ่น
นี่จากสาธุสาธุบุญด้ว้ยนะโยมนะทำบุญสร้างโบสถ์ตรงนี้เลยจ้าทำบุญสร้างโบสถ์ตรงนี้เอาหลานสาวหลานชายมาเร็วมาเร็วมามะมามาเร็วเร็วนะ
นะครับ โอ ประดับไฟอย่างงามเลยครับ ประดับไฟอย่างงามเลยนะครับแม่นเบิดไฟ นะครับ อยากกันแถวภาค กลางแถวภาคอันนี้เนาะครับเนาะ
อย่าลืมเนอะเอาปัจจัยใส่ตู้ด้วยศรัทธาละยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะโยมนะ
จะเป็นเน้นทั้งไฟนะครับระบบไฟนะครับ ต่อคันแถวทั้งบ้านลุงทิศนี่ก็
เอานี่คนนี้มาแล้วจ้าอนุโมทนาบุญขอบคุณนะโยมจ๋า
มีแต่ไฟสีขาวๆเท่านั้นนะครับบ่ค่อยบ่ค่อยมีไฟแสงสีจังซี่เนาะครับเนาะ
และขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยโชคดีมีชัย
ไฟประดับ ไฟประดับหน้างานนี่สิบ่ค่อยมีนะครับคันแถวบ้านลุงทิศ
ก็จะได้โอเคประเคนใหม่ให้พระอาจารย์สมพรได้
แต่ว่าแถวนี้เพิ่นเน้นทั้ง
ชี้ทางออกบอกทางบุญให้ญาติโยมได้เข้าใจในบุญแล้วก็จะได้เป็นศรัทธาบุญต่อไป
ไฟนะระบบไฟแสงสีนะครับ หน้างานมันเนาะครับเนาะ ดนตรีเพิ่นก็ยังอันนี้อยู่ครับบ่ทันได้ปล่อยเสียงอยู่ฝ่าย
ผ้าไตรเข้าไปในเมนเลยนะจ๊ะโยม
ด้านระบบเครื่องเสียงเวทีเพิ่นนะครับ
เข้าไปเลยนะจ๊ะโยมนะ
ยังบ่ทันได้ปล่อยเสียงเพราะว่า นักร้องเพิ่นก็
ประเคนเสร็จแล้วญาติโยมก็มานั่งโต๊ะนะจ๊ะโยม
รอ รอทดสอบไมค์นะครับ
มานั่งเก้าอี้
ทดสอบไมค์ทดสอบ
นะจ๊ะโยม
check sound นะครับ
อย่าลืมจัดตุปัจจัยใส่ตู้นะจ๊ะโยมนะ
นี่เนาะครับเนาะ
ร่วมบวชนาคหมู่จูนาคใหม่ นาคมียี่สิบคนก็ยี่สิบโยมนะ
ครับทีมงานเนาะก็กำลังสิแต่งตัวนะครับยันกำลังแต่งตัวเพราะว่า
จะถึงปีใหม่วันพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วโยม มาเอามงคลไอดีเยี่ยมนะจ๊ะโยมนะ
จะเป็นนักร้องหรือว่าแดนเซอร์นะครับกำลังแต่งตัวเนาะครับเนาะ
เข้าอย่างบ้านอย่างเรือนกันนะจ๊ะโยม
นี่ครับสร้างพรก็กำลัง นี่ครับกำลังต่อไฟเข้ามานะครับให้
ถ้ามีไว้นะจ๊ะโยมนะผ้ายันแปะที่ถุงลูกนิมิต
ให้ความแสงสว่างเนาะครับเนาะสร้าง นี่ครับ
โยมบวชนาคหมู่นะจ๊ะโยมนะให้พอไฟลุกแล้วก็
สร้างบำรุงบริษัทเพิ่น นะครับกำลัง
จัดตรงปัจจัยใส่ตู้ไปเลยเขียนว่า
กำลังสิต่อไฟเข้ามานะครับ เป็นสร้างบำรุงนะครับสร้าง
ถวายผ้าไตรบวชนาคหมู่นะจ๊ะโยม
บำรุงบริษัทนะครับ
จะมากจะน้อยโยมก็แบ่งแบ่งบุญสร้างโบสถ์
นี่ครับเนาะสร้างพร เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างนะครับ
โยมบวชพระแล้วโยมไม่สร้างโบสถ์แล้วจะไปบวชตรงไหน
เป็นหมดทุกอย่าง ประเภท
นะจ๊ะโยมนะ
แบบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
เออ ไปบวชได้อย่างไรนะจ๊ะโยมนี่
ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างนะครับ
ไม่ใช่บวชแต่พระนะจ๊ะโยมนะสร้างพระก็สร้างวัดสร้างโบสถ์กันด้วย
นะครับเนาะ
ไม่ใช่สร้างวัดอย่างเดียวก็ต้องสร้างพระด้วยนะจ๊ะโยม
ฝ่ายทั้งคนก็เป็นด้าน สูตรนะครับ
เดี๋ยวไม่มีใครอยู่ด้วย
สูตรมันก็ได้ขนลงเสียขนมเสียขนนะครับ
เออเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะโยม
มื้อนี้ก็
ขอเชิญเชิญเจริญพรกับสายทานศรัทธา
เต็มวงนะครับแต่ว่าบ่เป็น
บรรดาญาติโยมทุกผู้ทุกคนผู้สนใจเป็นบุญเป็นกุศลทุกคนทุกท่าน
เวทีประจำนะครับเวทีอยู่ กับที่ครับกับเจ้าภาพเพิ่นนะครับ
มีแต่เลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนานะจ๊ะโยม
บ่แม่นเวที
เศรษฐีบ้านใดบ้านไหนนะจ๊ะโยมนะไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามเลยโยมมาถวายพระไตรตรงนี้นี่ฉันชี้อยู่นี่โยมอ่า
เวทีประจำเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับเต้นมื้อนี้คือสิเป็นสองทีมนะครับ
ประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอให้พรนั้นสำเร็จอย่างมโนรส
นี่ครับด้านตรงนี้ก็เป็นสิเป็น
พระธุรกิจของบรรดาญาติโยมทั้งหลายได้น้อมนำ
ทีมแดนเซอร์อีกทีมหนึ่งเพราะว่ามันก็มีชุดมีขนอิหยังคือกันต่างๆนะครับ
มาร่วมบำเพ็ญกุศลกับ วัดที่โคมเลกันในครั้งนี้ จะยอม ต้องขอย้อนรอยถอยหลังกลับไปหนุนหนักคุณโยมในครอบครัวของโยมนั้นเป็นหมื่นเท่าเป็นแสนเท่าขอให้ครอบครัวของคุณโยมนั้นจงพบแต่ความสุขความเจร
จานนักดนตรีก็ยังบ่ทันิได้ check sound อยู่ครับ <laughs> ยังบ่ทัน
ญ จะยอมนะ
check sound อยู่ไฟเพิ่นก็หัวก็ปล่อยมาเมื่อกี้นี่ครับ
เอาใส่ตู้ใส่ตู้นะโยมใส่ตู้ร่วมบวชนาคหมูนาคยี่สิบคน
ไฟเพิ่นก็หัวก็ปล่อยมา
ใส่ยี่สิบบาทก็คนละบาทนะโยมในบวชนาคแต่จะยอมถ้าใครใส่ร้อยก็สาธุดังๆได้ยอมเด้อหลวงตามีวัตถุมงคลแจกให้นี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสาธุนี่มีอะไรแจกไหมแล้วโยมโยม
ครับ เออ นี่ครับทีมงานเรา
รับรับนี่นะจะยอมนะ ป้าแบงค์แข่งบุญตรงนี้จะยอมจ่ายนะจะยอมนะท่านหนึ่งร้อยบาทนี่รับ
กำลังปล่อยไฟเข้ามานะครับ อีกแป๊บหนึ่งคือจะได้ check sound นะครับ
ผ้ายันแปดทิศ คุมลูกนิมิตนะจะยอมนะ
ครับผมซ่อนแต่ไฟเพิ่นนะครับไฟแสงสีเพิ่นนะครับเนาะ
เพื่อเป็นสิริมงคลต่อบ้านต่อร้านต่อเรือนกันนะจะยอมนะ
ใส่ไฟแสงสีในงานเพิ่นนี่โอ้ยแน่นอนอีหลีครับแน่นอนอีหลี
เป็นมงคลอันสูงสุดเอาสาธุว่าด้วยคาถาเมตตามหานิยม
นะครับงามอีหลี นะครับ
เมตตาจะพิคดอกไม้ธูปเทียนทอง
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมอัยู่กับลุงทิดแสงทองฟินแลนด์ครับผมไม่ได้นั่งถ่ายคลิปร่วมกันตลอดหรอกพี่น้อง
คร บ ครับ
ใจวางที่โต๊ะก่อน
คลิปนี้ก็คือเป็นบรรยากาศ
แต่งกระทงนะโยมให้เรียบร้อ
ถ่ายมาเดินทางมาเลยมาคือถ่ายอยู่นี่
ก็มาถ่ายอยู่นี่
ย
ถ่ายอยู่นี่เป็น
เดินทางมานั่นลงไปแล้ว
พอวางเรียบร้อยแล้วก็เอาพระไตรมา
เป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศ
ครับ
ประเคนพระคุณย่า
อยู่หลังเวทีพี่น้องครับผมที่
ครับ
ตรงนี้นะจะยอมนะร่วมบวชนาคหมู่
เดินทางไกลที่สุดในรอบปี
ครับ
สู่นาคใหม่นะจะ
โควิดก็
มันมันมันก็บ่ไกลหรอกแต่ว่ามันมีแต่ภูเขานะ
ยอม บวชนาคหมู่เสร็จแล้วนะจะยอมนะบวชนาคหมู่เสร็จ
ภูเขาเก็บถึงสอง
เรียกว่าบ่ไกล
แล้ว
ร้อยโล
แล้วกัน
มาติดผ้าป่า
คันไล่จากกัน
มาแต่บ้านเนาะ
ลอยฟ้า
ยโสธรมาแปดร้อยบ่ขาด
แม่นอยู่ <laughs> แม่นอยู่
<laughs> ไกลพี่น้องไกลไกลในรอบ
เออแต่อันนี้เราอยู่ขอนแก่นเนาะ
ว่าผมมาอยู่นี่จะเข้าปีสองแล้วเดินทางไกลที่สุดคือรอบนี้แหละ
ครับ
ไกลแฮงอีหลีพี่น้อง
จะยอม
ครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อสุภุสุคนครับที่ให้การติดตามลุงทิศ
นี่เป็น ติดนะจะยอมนะ เอาไปไว้ตามบ้านตาม
แสงทองฟินแลนด์ครับผมพร้อมเลยทีมงานเฮา
ครับ
เรือน
เบอร์สุภุสุคนครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกยอดวิว
ขายนะจะยอม เป็นมงคลอันสูงสุดนะจะยอม
ขอบคุณทุกการติดตามครับผมที่ให้การติดตามลุงทิศแสงทองฟินแลนด์พร้อมเลยทีมงานเบิร์ดสุภุสุคนครับผมให้กำลัง
เนี่ยปีใหม่แล้วเอาสิ่งเป็นมงคล
ครับผม
แรงใจนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ถือว่าอยู่รอดปลอดโควิดไปกับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับผมคลิปนี้บ่มีหยังหลายขอบคุณพี่น้องสุภุสุคนที่เข้า
ครับ
โยมและมองพระ
มารับชมคลิป ครับผมที่ดูคลิปจนจบที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม
บุญกุศลที่บรรดาญาติโยมมาได้